สวัสดีค่ะ พบกับพี่จีนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่จีนก็จะมีขนมนะคะ1ตัวมารีวิวให้น้องๆดูนะคะ ขนมตัวนี้นะคะพี่จีนเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งกับพี่นัทเนาะแต่ครั้งนี้นะคะพี่จีนจะมารีวิวคนเดียวเพราะว่าพี่นัทไม่อยู่นะคะ ก็เป็นขนมกระดาษนะคะ ที่เอามารีวิวอีกรอบนึงก็เพราะว่าพี่จีนน่ะอยากลองรีวิวอีก2สีที่พี่จีนไม่เคยรีวิวนะคะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะรีวิวไป2สีนะคะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นสีอะไรอะเป็นกาแฟหรือเปล่าสีน้ำตาลกับอะไรอีกสีหนึ่งไม่แน่ใจค่ะ แต่ตัวนี้นะคะพี่จีนได้มา2สีนะคะ เป็นสีเขียวกับสีม่วงนะคะ ก็สีม่วงนะคะก็จะเป็นเกรปนะคะองุ่นส่วนสีเขียวนะคะ สีเขียวเป็นแอปเปิลนะคะ ก็ลูกแอปเปิลเขียวนั่นเองนะคะ นี่ซื้อมาแค่5บาทเองนะคะ มันก็จะเป็นขนมกระดาษเขาเรียกว่าอะไรอะ tattoo ใช่ไหมที่แบบว่าเอาแปะลิ้นเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นรูปต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมส่วนตัวขนมกระดาษเนี่ยก็กินได้ด้วยนะคะ เด็กๆน้องๆนะคะ ก็จะชอบเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันเนาะว่า มีรูปอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จินแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะพี่จีนแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้สีม่วงนะคะ ที่พี่จีนแกะออกมานะคะ ก็จะมีรูปค้างคาว ตัวนี้เป็นหน้ายิ้มนะคะแต่มันไม่ยิ้มนะมันทำอะไรมันแลบลิ้นหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาโลมานะคะ ตัวนี้สีม่วงก็จะมีอยู่ซองหนึ่งมีอยู่กี่ชิ้นเนี่ย2 4 6 8 10 ซองหนึ่งนะคะ ก็มีอยู่10ชิ้นนะคะ ก็จะมี อยู่ด้วยกัน3รูปเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเขียว โอ้โห มีหลายรูปมากเลยค่ะ สีเขียวก็จะมีดอกไม้ ปลาหมึก อะไรอะโลมา อันนี้ตัวอะไรอะพี่จีนไม่รู้จัก เนี่ย เด็กๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ พี่จีนเรียกไม่เป็นนะคะ ตัวนี้อีก นี่นะคะ นี่มีเยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูเนาะ มาแปะลิ้นดู ว่ามันจะสวยงามออกมาตามระเบียบการหรือเปล่านะคะ นี่ก็ซื้อมาอยู่2สีนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันค่ะ นี่เดี๋ยวหน้ารูปอะไรก่อนดี เอาดอกไม้ก็แล้วกันนะคะ นี่ตัวนี้ สีเขียวนะคะ เป็นกลิ่นแอปเปิลค่ะ หอมมากค่ะน้องขา นี่กระดาษมันก็จะเป็นแบบเวเฟอร์นะคะ เขาก็ทำออกมาเนาะ หน้าตาน่ารักมาก เดี๋ยวพี่จีจะลองเล่นดูนะคะ <laughs> เป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ พี่จีนเคยเห็นน้องๆเด็กๆอะค่ะ เขาชอบเอามาแปะกันที่แขนที่อะไรแบบนี้ค่ะ มันน่าจะทำได้นะคะ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะใช้น้ำ ต้องใช้น้ำหรือเปล่าคะ อยากจะลองดูบ้างเหมือนกันเนาะว่ามาแปะแขนแปะอะไรแบบนี้มันจะ เป็นยังไง เดี๋ยวลองดูอีกรูปหนึ่งนะคะ เอาอะไรดี มันไม่หาย มันจะทับกันหรือเปล่า เอาโลมาแล้วกันนะคะ เป็นกลิ่นองุ่นนะคะ นี่โลมา มันทับกันไปหมดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวพี่จินจะลองเอาแปะแขนให้ดูนะคะ รอแป๊บนึงนะ ค่ะ ก็พี่จินลองเอาไปแปะแขนดูแล้วมันไม่ออกนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆคนอื่นเนี่ยเขามีความสามารถยังไงทำให้มันออกนะคะ แต่พี่จีนทำแล้วมันไม่ออกค่ะ ก็แปะได้เฉพาะลิ้นนะคะ แต่เด็กๆคนอื่นเขาทำยังไงกันนะสามารถมาก พี่จีนทำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองค้างคาวที่ลิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ เป็นค้างคาวค่ะ ก็ซื้อมาเล่นนะคะ ก็สนุกสนานมากเลยค่ะ น้องๆก็ลองซื้อมาเล่นดูเนาะ มาเป็นแทททูนะคะ ก็เล่นได้กินได้นะคะ ก็เพลินมากเลยค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ พี่จีนก็ขอลาน้องๆไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่จีนด้วยนะคะ บ๊ายบาย